โอ้ นี่อยู่ไกล
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้มาเยี่ยมคุณยายเนาะค่ะเนาะ คุณยายดวงเฮง บอกเลขคนถูกสุงวดสุงวดจ้ะ ถูกเลขดีดี มื้อนี้แม่พิมพ์พ่ออุทิศก็มาฮอดเฮือนเลยจ้ะ ถามไปถามมาเพิ่นแม่นพี่น้องเจ้าของเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเจ้าของ แต่กี้เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนี่ย บ้านนี้คุณยายก็เลยได้มาอยู่พี้เนาะ มาอยู่นำลูกสาวจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปตามตัวเลขนำคุณยายเฮาเนาะ บอกโชคบอกลาภตลอดว่าซั่น บอกลูกบอกหลานถืกเบิดคุ้มเพิ่นว่า
แสดงว่าสังเกตคนรวยกับคนจนมันสังเกตง่าย
เอา พ่ออุทิศคือว่ามาเยี่ยมแม่เฮา
ห่วย มาเยี่ยมยายเราได้ ยายถืกเลขสามตัวพุ่นนะมื้อนึงหั่นน่ะ
ถามไปหันมาเพิ่นแม่นอัน เพิ่นแม่นพี่น้องเฮาคือเก่า คุณแม่คุณยายเฮานี่ล่ะจ้ะ
คุณแม่หยังก่อนนี่ คุณแม่หยังก่อน
อ้าว นั่นไหลว่าซั่นน่ะ
แม่หยังก่อนจ้ะ
อีเพิ่นใส่มึงจังไรมึงฮู้จักโลด
บ่แม่น อยากให้เอฟซีเพิ่นถามว่าแม่หยังสินะ คือได้มาทำหา
จ้า
โอ้ แม่ไล่
เบิ่งกล้อง
ย่าไล่ ย่าไล่
เด้อย่าไล่เฮาเด้อ คือว่าย่าเฮาอันบอกเลขลูกหลานถูกตลอดแม่นบ่ย่า มื้อนี้แม่พิมพ์มาขอเด้อ ขอไปแบ่งปันเอฟซีเด้อจ้า มื้อนี้ พอได้โชคได้ลาภนำเนาะ หาได้นำกัน ว่าอัน ได้ยินข่าวว่าอันบอกเลขลูกหลานถูกเบิดคุ้มเบิดหม่องว่าซั่น นำมาฮอดหม่องฮอดที่เลย
พุ่นน่ะ
<laughs> ดังคักดังแน่ย่าเฮาว่าซั่นเด้
อันมานี่ก็เว้ากันหยัง เพิ่นบ่อยากกันว่าเฮาบ่ฮู้จักนะ ว่าอยากให้เอฟซีเพิ่นฮู้จักว่าแม่เฮาอยู่ชื่อหยัง อยู่บ้านหยังจังซี่นะ
บอกเอฟซีแบ่งปัน
อันนี้แม่เฮาอยู่บ้านใดก่อแม่ บ้านใดก็บ้านโนนตูมบ่คือบ้าน
ก็บอกเพิ่นแต่บ้านโนน
ธาตุ
บ้านโนนธาตุ โอ้ย ลูกก็จำบ่ได้เนาะ
เขาทำท่าแซวแม่เฮาซิ <laughs> เขาหยอก <laughs> เขาหยอกคุณยายเด้อจ้ะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะคุณยายพูดบอกเลขถืกตลอด แม่พิมพ์นี่
จ้ะ
ลูกปัญญาล่ะนี่นะ
เนี่ย
จ้ะ ลูกปัญญา
<laughs>
จำได้คือเก่า
บาดนี้ก็เลยอยากมาถามแม่เฮาว่างวดนี้ได้ตัวใด เบิ่งหนึ่งหั่น คือว่าได้คักได้แน่
เอ้า มันก็ตามเพลงเนาะ แล้วก็มันสิดวงเขาแล้วเนาะ
บาดนี้แม่ฟันธงมาจักโตนะ แม่มักตัวใด เอาเว้ามาเลย
37
37
ฟังยายเด้อ ยายว่ามัก 37 แม่ คือว่างวดมื้อหนึ่งเขาทั้งสามตัวเลยบ่จ้า
เขาสามตัว
ปาด แม่ เลขแม่ได้มาแต่ไส แม่ฝันเอาบ่จ้า
เอ้า ก็เฮ็ดไปซั่นแหล้ว
ยายมีสูตรคำนวณพุ้นเด้อ
ยายมีสูตรคำนวณ
ไป
ใส่ใส่ใส่กันนะ
บ่ได้เพิ่นแพงพร้อมเด้อ แป้งสูตรพ่อ
ว่าเป็นหยังบ่แต่ว่าอยากให้แม่เฮาบอกมาว่า
แต่ว่าแม่เราอันเก่งออกมาแล้วละแม่เฮาว่าแล้ว
มัก37แล้วแม่เนาะ
แม่เฮามัก37ฟังเด้อ FC เด้องวดมื้อนึงเข้าสามตัวแล้วนะแม่เนาะ ถึกเบิดคุ้มเบิดบอนว่าซั่น
แต่ว่าได้มานำหานี่ล่ะ
นำหาคุณยาย คุณยายมีบุญเด้อ บอก FC ถืกอยู่เด้อ
คันมาหากันก็สิเว้าจังซี่ล่ะ คนฮู้จักกันเนาะแม่เนาะ ก็หยอกกัน เพิ่นจะว่าสิดึกค้อนซะอยู่บ่เซาอยู่
คันบ่ถืกก็อย่าว่าแม่เด้อ
มาหลายปีก็บ่พ้อจักเทื่อเนาะ
จ้ะ
20 ปีแล้วมั้ง 20 ปีแล้ว ตั้งแต่
20 หรือ 30 ปีบ่เห็นจักเทื่อ
ช่วงหลังมานี่บ่เห็น เห็นกันแต่ช่วงนั้นครับ ไปยังหมู่ยายไปยังหมู่ก็อันตะคมสมัยนั้นน่ะ เห็นกันอยู่
ทักยาย
ไปบ้านหนองห้างซั่นตั๊ว
เออ นั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะ
จนหลงกันเบิดแล้ว
แต่ว่าพ่ออุทิศบ่หลงเด้อ
บ่ได้มาหากัน
แม่เป็นลูกเป็นหลานคือเก่า เป็นอัน
คือเก่าแหละ ลูกหลานคือเก่า
ยายคือเก่าเฮานี่ล่ะ โอ้ย มื้อนี้แม่พิมพ์ดีใจหลาย
ยายฟันธงให้แล้ว ตัวเดียวเลย 37
นี่ล่ะเอ้ย เพิ่นว่า หาได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเนาะ
37 37 กับ 26
37 กับ 26
แม่เพิ่นฟันให้ตรงๆ เลย บ่ต้องเลี้ยวเลย
แม่ คุณแม่เรามีเส้นเด้อ คัน
ผมมีเส้นแล้ว
โค้งมันอันตรายเด้อลูกเอ้ย
จ้ะ
ตรงไปเลย
คุณแม่เรามีเส้น
จัดเลยเนาะ ผู้ใดมักนำแม่เฮาก็จัดเลยครับ นี่ล่ะ พ่ออุทิศก็มี
37 ย่านมักซั่น จ้ะ ยังอยู่เอียด ว่าสิ
แม่สอนละมักเมาซ้ำแม่ แม่ไปยามใดแม่สิตีนำละ มันบ่เมาเด้หั่นนี่ ลองเบิ่งดู แม่ที่ร้านค้า
ยังเอาบ่เมาอยู่
ดันปื้อๆ บ่เมาเอ๊ะ
อีหยังก่อเอีย
เดี๋ยวนี้เท่าใดล่ะแม่ เดี๋ยวนี้อายุแม่
75 เข้ามานี่ล่ะ ก็สิตายแล้ว
บ่ตาย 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 บ่ตาย
ยายก็ได้
เอาไว้มันบอกเลขบ่ 75
เอ้า
บางหันมันก็ออกคักๆ ล่ะนี่
มึงมันออกแล้วได้ 75
เอามันออกดูคือหยังเด้อ เลขบัญชีเจ็ดนั่นแหละจัน
75 จ้ะ เลขสูตรคำนวณอาจารย์แม่
ประจำปีคันเฮาได้หลักมา
เออ ได้หลักมาจังจับใจ
เลขร้อย เลขร้อย เลขวิ่ง
จ้ะ สูตรของอาจารย์แม่เฮาเนาะ คุณยายเฮานี่ล่ะจ้ะ เป็นแนวทางแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
โอ้ย คันเพิ่นบ่ฮักบ่ได้นำเพิ่นเด้อนี่เด้อ
คันบ่แม่นลูกแม่นหลานจ้างก็บ่ให้เบิ่งคุณยายว่า <laughs> เออ ให้ลูกหลานเบิ่งโลด เดี๋ยวสิมีแนวมาต้อนแม่เฮาคือเก่าล่ะจ้ะ
นั่นล่ะหลักมัน คันได้หลักมาเด้อนี่จับ
ฮู้แล้วบัดนี้แม่เฮาอยู่นี่จ้ะ หาได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อยู่บ้านนั่น
พ่อใหญ่คุ้ม
นี่ล่ะ พ่ออุทิศก็ได้มาเที่ยวหาแม่เฮา
มื้อเลขสิออกนี่แตกยาวๆ ล่ะ
แม่นบ่
คันแม่นอยู่ก็สิม่วนอยู่เด้อเนาะ ก็สิได้เห็นกันไปมาหาสู่
เอาอันจ้างคนมาตำบ่นี่ยาย
<laughs>
เบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อ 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 เบิ่งวิถีชีวิตผู้เฒ่าบ้านเฮานี่
ก็หยอกออกยูทูบ
ผู้ใดอยากนำแม่เฮาบ่นี่ ตำหมากนี่
แข้วกระเด็นเดียวเด้นี่ ยำหมากได้เสย
นี่ล่ะบ้านเฮาแม่ บ่แม่นมีเลขพร้อมบ่อยู่ในครกนี่
บ่มีเด้ มาไก่มือ
เด้อ มายามแม่เฮาเด้อ เอฟซีเบิ่งนำกันโลด แม่เฮาจะให้โชคเฮาจ้ะ บอกคนถูกเบิดคุ้มเบิด บอนมาซุงวดซุงวด
เซียนเลย
นี่เด้ งวดนี้แม่เฮา
ใส่ แม่เฮาให้ตัวใดงวดนี้
นี่งวดนี้แม่เฮาให้ตัวนี้ ฟันธงให้ละ มักหลายว่าซั่น ซื้อเอาโลดอีหล่าเอ้ย เพิ่นว่า หาได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเนาะ
37 37 กับ 26
37 กับ 26
แม่เพิ่นฟันให้ตรงๆ เลย บ่ต้องเลี้ยวเลย
แม่ คุณแม่เรามีเส้นเด้อ คัน
ผมมีเส้นแล้ว
โค้งมันอันตรายเด้อลูกเอ้ย
จ้ะ
ตรงไปเลย
คุณแม่เรามีเส้น
จัดเลยเนาะ ผู้ใดมักนำแม่เฮาก็จัดเลยครับ นี่ล่ะ พ่ออุทิศก็มีแนวทางดี มาหาพี่หาน้องก็ได้ตัวเลขไปฝากเอฟซีเฮา บ่หลายตัวครับ สองตัวครับ นี่ล่ะแม่เฮาก็ตำหมากอยู่นี่ล่ะ เพิ่นให้เลขแล้วเพิ่นก็ตำหมาก เพิ่นสิยำหมากเจาะเจาะอยู่นี่
แม่ เลขมาแต่ไสแม่บอกเอฟซีฟังแหน่จ้ะ
แม่ก็เฮ็ดเอาแล้วคำนวณนี่ก็เฮ็ดเอา
เลขแม่เฮาคำนวณ
เอาตัวออกมาตั้งไว้แล้วก็เฮ็ดลงไป
ฟังเด้อ
สูตรแม่ละ
สูตรของแม่เฮาถืกซุงวด
จ้ะ
เนี่ย
สูตรคำนวณเนาะแม่เนาะ สูตรคำนวณ
คำนวณแล้วก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปดู พ.ศ. 60 ก็ได้เฮ็ดมา เฮ็ดมาเป็นปัง
แม่เฮา
นี่แหละ คำนวณ จังนำ จังว่านำ
จ้ะ เลขสูตรคำนวณอาจารย์แม่
ประจำปีคันเฮาได้หลักมา
เออ ได้หลักมาก็จับใจ
เลขร้อย เลขร้อย เลขวิ่ง
จ้ะ สูตรของอาจารย์แม่เฮาเนาะ คุณยายเฮานี่ล่ะจ้ะ เป็นแนวทางแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
โอ้ย คันเพิ่นบ่ฮักบ่ได้นำเพิ่นเด้อนี่เด้อ
คันบ่แม่นลูกแม่นหลานจ้างก็บ่ให้เบิ่งคุณยายว่า <laughs> เออ ให้ลูกหลานเบิ่งโลด เดี๋ยวสิมีแนวมาต้อนแม่เฮาคือเก่าล่ะจ้ะ
นั่นล่ะหลักมัน คันได้หลักมาเด้อนี่จับ
ฮู้แล้วบัดนี้แม่เฮาอยู่หม่องนี้ บัดสิได้มายามดุๆ จ้ะ
เห็นออกแล้วก็เบิ่งอยู่นี่
นี่เด้อ คุณยายเฮาให้แล้วเด้อ เอฟซีเอ้ย ให้มีโชคมีลาภนำคุณยาย
นี่เด้อ กับกันกับโคกพร้อมนี่ ยายสิเคี่ยวหมาก
ฟันธง
ผู้ใด
ถืกแท้เนาะแม่เนาะ
ผู้ใดโชคหมานก็สิได้อันมีหมากมีพลูมาต้อนเด้อบาดนี้
เดี๋ยวพ่อเทียนสิซื้อมาฝากดอก คำพลูกับหมากใหญ่ๆ น่ะ
อันเนาะ ยาเมาๆ ยายว่า
เมา ยา
โอเคเลย โอเค ได้กัน พอปานหยัง
จ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ